สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์สาวขวัญนะคะ วันนี้นะคะสาวขวัญจะมาพาชมรถนะคะตัว Mu-X นะคะ 2021 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ Ultimate 1,900 นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,434,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 8 จุดนะคะ มีด้านหน้า 4 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ Bi LED นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก LED ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในรถกันนะคะ เชิญค่ะ สำหรับภายในรถนะคะ เบาะนะคะจะเป็นแบบ Coolmax นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าลูกค้าจอดรถตากแดดไว้นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเราขึ้นรถมานะคะ เบาะก็จะปรับให้มีความเย็นขึ้นนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นพิเศษสำหรับ Isuzu ของเรานะคะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานเชิญค่ะ เดี๋ยวขวัญจะแนะนำการใช้งานนะคะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Multi Function นะคะ ก็คือว่าจะสามารถควบคุมพวกเครื่องเสียงนะคะ ภายในรถได้ แล้วก็จะมี Cruise Control และจะมี Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้มีให้นะคะ สมมติจอเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าจะได้ขนาด 9 นิ้วนะคะแอร์นะคะจะปรับอิสระซ้ายขวานะคะ จอเครื่องเสียงของเรานะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติรุ่นนี้นะคะ คือจะมี Navigator อยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ Android ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้Apple CarPlay นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเบรกมือนะคะ มาใหม่จะเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อม Auto Brake Hold นะคะ Auto Brake Hold ใช้งานยังไงนะคะ สมมุติว่าถ้าเราขับรถไปนะคะ เปิดใช้งาน Auto Brake Hold นะคะ ขับรถไป ถึงจุดไฟแดงนะคะ เราเหยียบเบรกไว้ 3-5 วินาทีนะคะ Auto Brake Hold จะใช้งานคือเขาจะเบรกให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆรถกันนะคะ ไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวขวัญจะพับเบาะให้ลูกค้าดูนะคะ จะพับอย่างนี้ได้เลยนะคะ